สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำต้มเส้นตีนไก่สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ซี่โครงไก่ ลูกชิ้นไก่ ปีกไก่กลางแล้วก็ตีนไก่ค่ะ เลือดไก่ กระเทียมโขลก ผักชี รากผักชี กระเทียมจีน หัวไชเท้า ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เกลือป่น ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว พริกไทยเม็ด ซีอิ๊วดำ วุ้นเส้น ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ เราจะนำไปลวกไก่กัน น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะนำไปลวกไก่ก่อน เพื่อล้างกลิ่นคาวของไก่ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราไปตั้งน้ำต่อเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำไชเท้าลงไปต้ม ไชเท้าเราก็ใส่เลยค่ะ1หัว ตามด้วยรากผักชีทุบค่ะ กระเทียมจีน พริกไทยเม็ด1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส4ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะกันค่ะ ผงปรุงรสใส่1ช้อน ซีอิ๊วดำแต่งสี อันนี้ใส่2ช้อนค่ะ เดี๋ยวถ้าสียังไม่เข้มเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มใหม่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวเราใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาได้นะคะ ใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีค่ะ เพิ่มไปสัก1ช้อน ตีนไก่ที่เราลวกไว้กับซี่โครงไก่ค่ะ เราจะนำลงไปต้มรวมกันก่อน ต้มให้เปื่อยก่อน พอตีนไก่เริ่มเปื่อยแล้วค่อยใส่ปีกไก่กลาง ลูกชิ้นเลือดลงไปค่ะ ทีนี้เราก็เคี่ยวทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ30นาที รอให้ตีนไก่เปื่อยก่อน ในระหว่างนี้เราไปเจียวกระเทียมกันค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วลดไฟลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ความร้อนยังกระจายอยู่ในกระทะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มมา 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปีกไก่กลางลงไป ตามด้วยลูกชิ้นไก่ค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ เราต้มต่อให้ปีกไก่กลางสุกค่ะ แล้วค่อยใส่วุ้นเส้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ไก่เราก็สุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นลงไป เราใส่วุ้นเส้นลงไป1ห่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้วุ้นเส้นสุกก่อนค่ะ วุ้นเส้นเรานิ่มใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลย โรยหน้าด้วยผักชี กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ พริกไทย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มเส้นตีนไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ